สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับทุกการติดตามทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่มีให้กับช่องหมอโต๊ดนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random นะครับในหัวข้อในวันที่คุณนิ่งเงียบถอยห่างจากเขามา ความรู้สึกลึกๆตอนนี้ของเขาเป็นยังไง เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงาน และความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ ในวันที่คุณนิ่งเงียบห่างจากเขามาความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไง เขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ขอเช็คพลังงานในตัวตนมีไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ The Lover The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน มีคนที่ยังผูกพัน มีคนที่อยากกลับมาจับมือ มีพลังงานไพ่ห้วงแห่งความรักการเริ่มต้นความรักในช่วงนี้ของคุณนะ คุณเป็นคนที่อยู่ใครแล้ว คุณเป็นคนที่เอาใจใส่ คอยดูแล คอยสนับสนุน เป็นความรักที่เรามอบให้ใครสักคนหนึ่งด้วยความจริงใจนะ มีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่ง คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง ในวันหนึ่งที่เราเข้มแข็ง ในวันหนึ่งที่เราอยู่ได้ เราอาจจะไม่ strong แล้วกับเรื่องความรักกับอดีตที่ผ่านมา มันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่อยู่ในวันเวลาปัจจุบันของเรา เป็นฝ่ายเราที่อยู่ในมุมของเราในแบบของเรา แต่มีคนที่เหมือนสิงโตที่เข้มแข็งกำลังที่จะเจ็บปวดในตอนนี้ของเขานะ มันเหมือนเขาอยากกลับมาง้อ เขาเห็นว่าใครคือคนที่รักเขาที่สุด มีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางเดินแห่งชัยชนะ อุปสรรคมากมายในชีวิตอาจจะเป็นปัญหาและความไม่เข้าใจกัน มีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ปัญหาแล้วพูดคุยกัน แล้วเขาอยากเดินไปในทุกเส้นทางเดินที่มีคุณในทุกเรื่องราวในทุก story ที่มีคุณนะ มีพลังงานไพ่สามเหรียญสามเหรียญคือพลังงานไพ่การที่กลับมาพูดคุยหรือการกลับมาปรับความเข้าใจ หรือการที่เขาดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์ มือที่3เป็นพลังงานไพ่ The Empress The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัส คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยสนับสนุนคอยเกื้อกูล คอยเกื้อหนุนกับคนที่เรารัก ในวันหนึ่งที่เราอาจจะนิ่งอยู่ในบัลลังก์ของเรา เราอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาในวันเนี้ย เป็นเราที่เข้มแข็งมากขึ้น ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเราที่อยู่ได้นะ มีพลังงานไพ่ใน Judgment Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรม ผลการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำอย่างนั้นนะครับเป็นไพ่ของการที่มีคนที่ได้รับผลแห่งการกระทำแล้วหรือคุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดยังมีผลวิบากกรรมร่วมกันที่ยังต้องมาพบเจอกันนะทุกสิ่งทุกอย่างคนเราที่ได้พบเจอกันเนี่ยมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมานะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยมันเหมือนคนคนหนึ่งพยายามตัดใจจากคุณเท่าไหร่ความรู้สึกที่ยังผูกพันความรู้สึกที่ผูกมัดที่ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึงคนที่เคยผูกพันคิดถึงคนที่มีจิตเดียวกันในวันนั้นมีพลังงานไพ่9เหรียญ9เหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบของคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองในตอนนี้คุณอาจจะโฟกัสถึงเรื่องของตัวเราเองเรามีการที่เรามีแบบแผนและการที่เรามีเป้าหมายในความหวังและในความฝันอนาคตข้างหน้าของเรามีพลังงานไพ่การ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดกาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นหรือการเวลาวันเวลาเนิ่นนานสักเพียงใดมีคนที่ยังเอาคุณออกจากความรู้สึกมีคนที่ยังลืมคุณไม่ได้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจเป็นฝ่ายเขาที่เสียดายไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดการกระทำพฤติกรรมในครั้งนั้นนะมีพลังงานไพ่ Two of Cup เป็นไพ่ของการพบเจอการพบเจอกับคนที่เข้าใจพบเจอกับคนที่รู้ใจพบเจอกับคนที่รักกันความรักกับความอบอุ่นถ้วยแห่งความรู้สึกเป็นไพ่ของการที่คุณกับเขามีจิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัดต่างฝ่ายต่างหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะไปพร้อมกันและรวมเป็นหนึ่งในเรื่องความรักความเอาใจใส่และการดูแลในตอนนี้มีคนที่อยากพบเจอคุณมีคนที่อยากพูดคำว่ารักอีกครั้งหนึ่งก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปนะครับเป็นพลังงานไพ่7ดาบ7ดาบคำพูดไม่จริงการทำลับหลังการปิดบังการซ่อนเร้นในวันนั้นน่ะคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ว่าเขาอะโกหกคุณ ไม่จริงใจกับคุณแต่ในสิ่งที่เรารักเขาเราให้อภัยกับเขาในวันนั้นแต่ในวันเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่เลือกที่จะถอยเป็นฝ่ายคุณที่เลือกที่จะนิ่งเป็นฝ่ายคุณที่เลือกที่จะปล่อยเขาคนนั้นไปนะมันเหมือนกับการที่เราเดินได้ด้วยตัวของเราเองอุปสรรคปัญหาเราอาจจะไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรแต่คุณรู้ว่าในวันเวลาปัจจุบันและในความรักที่เรามอบให้ใครสักคนหนึ่งในวันที่เราทำดีที่สุดแล้วในวันที่เรารักเขาเต็มที่แล้วในวันที่เขาหมดรักในวันที่เขาหมดใจถึงเวลาก็ต้องปล่อยไปเราบังคับใจใครไม่ได้ในวันหนึ่งที่คุณเลือกที่จะปล่อยในวันหนึ่งที่คุณเลือกที่จะจากมีคนที่กำลังคิดถึงมีคนที่กำลังโหยหามีคนที่คิดถึงคุณมากในตอนนี้มีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลง นะเป็นพลังงานแห่งการที่อดีตที่ผ่านไปแล้วมันก็คงย้อนกลับไปไม่ได้อนาคตยังมาไม่ถึงคุณจะอยู่ในห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันของคุณนะทุกสิ่งทุกอย่างคือการเปลี่ยนแปลงในห้วงวันเวลาแต่เวลาที่เราอยู่ในได้ด้วยตัวของเราเองหรือมีคนที่อยากวนย้อนมีคนที่อยากพบเจอกับคุณในทุกๆวันมีคนที่อยากมีเรื่องราวเดียวกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากพบเจอเขาอยากพูดคุยเขาอยาก มีความอบอุ่นด้วยกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานการที่ในตอนเนี้ยในวันเนี้ยเป็นฝ่ายคุณที่นิ่งเฉยชาไปเป็นฝ่ายคุณที่ใจของคุณมันเจ็บจนชินชาแล้วในตอนนี้แต่เราเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวของเราเองในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียดายในความรู้สึกในตอนนี้อยู่นะขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าเขารู้สึกยังไงนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันในตัวตนของเขาในความรู้สึกในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความผูกพันความรักที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดนะมันเหมือนกับการที่ในวันนั้นที่เขาไม่เคยสนใจในวันนั้นที่เขาไม่เคยแคร์ในวันเนี้ยมีคนที่รู้ใจตัวเองแล้วว่าความภาครักแห่งความรู้สึกเป็นเช่นไรมีคนที่อยากกลับมามองตากับคนที่คุ้นเคยมีคนที่อยากกลับมามองตากับคนที่คุ้นตากันนะมีพลังงานไพ่ความคิดถึงกำลังเดินทางมาหาคุณเข้าฝากความคิดถึงมากับสายลมในค่ำคืนที่โดดเดี่ยวในค่ำคืนที่เหน็บหนาวเขาคิดถึงคุณมากเขาแคร์คุณมากในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่มองไปบนฟ้าไกลความรู้สึกคุณยังมีความรู้สึกเดียวกับเขาอยู่หรือเปล่าเป็นไพ่แห่งการที่ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่คิดถึงต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกที่โหยหามันเหมือนยังมีจิตใจที่ผูกพันเดียวกันอยู่นะมีพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วยหรือในตอนนี้เขาอยากที่จะ กลับมาถือถ้วยแห่งความรู้สึกถือถ้วยแห่งหัวใจหรือการกลับมาครั้งเนี้ยเขาจะเปลี่ยนจากคนเก่าเป็นคนใหม่ที่คุ้นเคยเป็นคนที่ทำเพื่อคุณเป็นคนที่ทำทุกๆอย่าง take care คุณคอยเอาใจใส่ในทุกๆเรื่อง Queen of Cup ราชินีถือถ้วยมีใครอธิษฐานขอพรกันไว้หรือเปล่าคุณกับเขาอาจจะเคยเป็นคู่คนที่เคยไปอธิษฐานขอพรร่วมกันเป็นไพ่แห่งการที่การพบการเจอในตอนเนี้ยคุณกับเขาอยากมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง Queen of Swords โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่าในโอกาสที่ให้ไปโอกาสทุกโอกาสในสิ่งที่โอกาสที่ให้ไปแล้วไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งในหัวใจในตอนเนี้ยมีคนที่กลัวคุณไม่ให้อภัยกับสิ่งที่เขาทำไว้แต่คุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกในวันที่เราได้กลับมาพบเจอกันอีกทีหนึ่งในวันที่เรากลับมาพบเจอเราใช้กับความรู้สึกพูดคุยกันนะเป็นไพ่แห่งการที่เราใช้ความรู้สึกใช้หัวใจที่มีต่อกันความเข้าใจอย่าใช้อารมณ์ที่ ขัดแย้งกันนะครับเป็นพลังงานไพ่การร้อนหล่นความร้อนใจเหมือนเขาเดินอยู่ในเส้นทางเดินที่ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นเช่นไรแต่เขารู้ว่าในวันนี้เขาอยากมีคุณเป็นคนที่เดินในร่วมเดินในเส้นทางเดินมีเป้าหมายมีแบบแผนร่วมกันมีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าคือการลงหลักการปักฐานการสร้างอนาคตเขาอยากกลับมามีรอยยิ้มเขาอยากกลับมามีความสนุกสนานเขาอยากกลับมาพูดถึงทุกเรื่องแห่งอนาคตที่เราเคยวาดหวังที่เราเคยวาดหวังกันไว้นะครับเป็นพลังงานไพ่ห้าไม้เท้าปัญหาความขัดแย้งหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาวุ่นวายในเรื่องความรักของเราหรือเขากำลังแก้ไขเคลียร์กับปัญหาที่เขาเป็นคนที่ก่อเองในตอนนั้นอยู่นะมีพลังงานไพ่ Knight of Swords พลังงานไพ่ความคิดถึงนะเป็นไพ่ของความเจ็บปวดหลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณในวันนั้นในวันที่ห่างไกลทำให้คนคนหนึ่งเจ็บปวดในวันที่ห่างไกลทำให้คนคนหนึ่งรู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหนเขาแคร์คุณมากแค่ไหนเขาอยากจะทำทุกๆอย่างให้มันดีในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันจะมีความทรงจำร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่8เหรียญ8เหรียญเป็นพลังงานไพ่ความตั้งใจความทุ่มเทความพยายามการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คำมั่นสัญญาคนที่สัญญากันแล้วคนที่ผิดกันคนที่คิดถึงคำมั่นสัญญาในวันนั้นที่เขาเคยทำผิดคำมั่นสัญญาไปในตอนเนี้ยคำมั่นสัญญายังอยู่ในความรู้สึกในจิตใจสำนึกของเขาในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่สำนึกผิดที่ไม่มีคุณแล้วในวันที่เขารู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากแค่ไหนเขาอยากพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากทำให้วันเวลาและครอบครัวที่เป็นครอบครัวระหว่างคุณและเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ในตอนเนี้ย Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่นิ่งมากขึ้นคุณอาจจะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วแต่ก่อนเราอาจจะเคยง้อเขาก่อนเคยตามเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนกับสิ่งที่เราห่วงใยกับเขาในวันนั้นกลับไม่เคยเห็นค่าในวันที่เราดูแลในวันที่เรารักตัวเองมากขึ้นในวันที่เราสนใจกับเรื่องตัวของเราเองมากขึ้นจะเป็นฝ่ายเขาที่ทุกข์ใจหนักมากเป็นฝ่ายเขาที่โหยหาเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงในค่ำคืนนี้นะเป็นไพ่ของการที่เขาอยากกลับมามีความรู้สึกเดียวกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งความรู้สึกที่ผูกพันความรู้สึกที่ผูกมัดคนที่รักกันเขาแคร์กับความรู้สึกของคนที่เขารักเขาจะใช้คำพูดคำจาที่ไม่ทิ่มแทงใจกับคนที่รักเขามากที่สุดในตอนเนี้ยเรื่องของคุณเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขานะในตอนเนี้ยเขาจะปกป้องในทุกๆเรื่องที่เป็นของคุณนะครับของพลังงานในตอนนี้ในตัวของเขานะขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขานะครับว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มีไพ่พลังงานไพ่ Two of Wands นะเขาอาจจะกำลังคิดว่ากับสิ่งที่ผ่านมาตอนเนี้ยคุณจะเปิดโอกาสให้กับเขาหรือเปล่าเขาหรือเขาอยากจะเป็นฝ่ายที่กำลังส่งข้อความมาหาคุณอยากให้คุณอ่านและตอบเขาด้วยเขาจะได้รู้ว่าคุณน่ะยังรักเขาอยู่ยังแคร์เขาอยู่ยังเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ยังมีโอกาสที่ได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ Judgment เป็นไพ่ของผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กำลังทุกข์ใจเป็นฝ่ายเขาที่เหมือนการกระทำในครั้งก่อนที่เขาทำไว้มันคงแก้ไขกับอดีตไม่ได้แต่เขาอยากพบเจอคุณเขาอยากแก้ไขผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้กับคุณในวันนั้นนะเป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขายังตัดกันไม่ขาดเหมือนมีพลังงานไพ่การที่คุณกับเขายังมีพันธะคำมั่นคำสัญญาคำผูกมัดซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Page of Cups คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นหรือโอกาสที่มันน้อยเหลือเกินในความรู้สึกของเขาหรือเป็นพลังงานการที่ในตอนเนี้ยอาจจะเป็นฝ่ายเราที่นิ่งเป็นฝ่ายเราที่น้อยใจกับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมานะมีพลังงานไพ่ใน Queen of Wands ราชินีถือไม้เท้าด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณแต่ก่อนคุณอาจจะเคยอ่านความคิดของเขาได้คุณรู้ถึงความรู้สึกคุณรู้ถึงพฤติกรรมและการกระทำคุณรู้ถึงความรักที่เขาในวันนั้นเขาอาจจะไปหลงไปชั่ววูบชั่วคราวในวันที่เขากลับมาเหมือนมีสติอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขารู้แล้วว่าใครคือคนที่ห่วงใยและพร้อมที่จะทุ่มเทในเรื่องความรักมีพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันย์ลัคนากันย์ เส้นทางเดินที่เหน็บหนาวเส้นทางเดินคนละเส้นทางเดินตอนเนี้ยในวันที่เขาไม่เหลือใครในวันที่เขาไม่มีใครที่คอยให้กำลังใจคนที่เคยให้คำปรึกษาคนที่เคยห่วงเขาที่สุดนะมีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลหรือในตอนเนี้ยเส้นทางเดินที่มืดมิดเขาแงนมองไปบนฟ้าไกลเขาอยากมีคุณเป็นคนที่ร่วมความฝันเขาอยากกลับมามีคุณเป็นคนที่ร่วมความหวังกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ Six of Pentacles นะเป็นพลังงานไพ่การช่วยเหลือการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความเอาใจใส่ในการเติมเต็มในหัวใจนะในความรักเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังในวันที่เราเจ็บปวดเราอยากได้รับกับคนที่เข้ามาในตอนนี้นะมันเหมือนกับความรู้สึกที่คนคนหนึ่งรู้ว่าคุณเจ็บปวดรู้กับการกระทำที่เขาทำไว้ในวันนั้นตอนนี้มีคนที่คิดได้แล้วนะมีพลังงานไพ่7ไม้7ดาบ7ดาบคำไม่พูดไม่จริงนะครับคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงการทำอะไรหลังการปิดบังการซ่อนเร้นความลับที่ไม่มีในโลกไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้านะในตอนเนี้ยมีเป็นฝ่ายเขาที่หวาดระแวงเป็นฝ่ายเขาที่รู้ว่าตัวเองผิดนะรู้ว่าตัวเองผิดรู้ว่าทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากแต่ใน ตอนเนี้ยเขาจะกลับเข้ามาขอโอกาสกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Swords แต่คุณจะถามกับความรู้สึกที่โอกาสที่มีไว้ให้กับคนที่เคยทำผิดไว้กับเรา โอกาสที่เราจะตัดสินใจในโชคชะตาและเส้นทางเดินของเรานะมีพลังงานไพ่ Ten of Cups เป็นไพ่ของความอบอุ่น อาจจะเป็นการที่คุณกับเขาได้กลับมาปรับความเข้าใจพูดคุยถึงเรื่องความอบอุ่นที่เป็นครอบเป็นครัว การจัดระเบียบการวางแบบแผนในครอบครัวของคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Knight of Cups อัศวินถือถ้วย เป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดทบทวนว่าจะกลับเข้ามาง้อคุณยังไงดี แล้วในสิ่งที่เขาจะมาง้อเนี่ยคุณจะให้โอกาสกับเขาหรือเปล่า เป็นฝ่ายเขาที่กำลังเล และการตัดสินใจของเขา ใจหนึ่งก็รัก อีกใจหนึ่งก็ห่วง อีกใจหนึ่งก็ผูกพัน อีกใจหนึ่งก็อยากตัด แต่เขาตัดคุณไม่ได้นะ มันเหมือนความรู้สึกในตอนเนี้ย มันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังว้าวุ่นที่กังวลใจว่าในวันที่เขากลับเข้ามาขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่เนี่ย คุณยังเปิดโอกาสให้กับเขาหรือเปล่า มีพลังงานไพ่ Four of Swords ความนิ่งของคุณทำให้เขารู้สึก กลัวนะ กลัวกับความนิ่งของคุณ เขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรกับความรู้สึกในตอนนี้นะ หรือเป็นพลังงานไพ่ความเงียบความเหงาในตอนนี้ของเขา ในวันที่เขาเงียบ และในวันเวลาที่เขาไม่เหลือใครเนี่ย เป็นฝ่ายเขาที่กำลังโหยหาคุณอยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่3เหรียญ มีพลังงานไพ่9เหรียญ9ดาบ9ดาบความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมาก การนอนไม่หลับของเขาหรือการที่เขานอนไปแล้ว สะดุ้งตื่นมา แล้วไม่มีคุณอยู่เคียงข้างนะ คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยอยู่เคียงข้าง คิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยอยู่เคียงคู่นะ มีพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่การตื่นรู้การมีสติ หรือเป็นพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ ปกปักรักษาหรือการที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจให้เขากลับมาหรือเป็นพลังงานไพ่แรงอธิษฐานที่เขาอยากให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจ ให้คุณให้อภัย ให้คุณเปิดโอกาส ให้คุณ ให้โอกาสกับเขานะ มีพลังงานไพ่ใน Ten of Swords ตอนนี้เขาดูแล้วว่าความเจ็บปวดในวันเวลาที่ไม่มีคุณเป็นเช่นไร ในวันที่เขาไม่เหลือใคร ในวันที่เขาไม่มีใคร ในตอนนี้ความทุกข์ใจความทรมานใจ ในตอนนี้ของเขานะ ในวันที่ห่างกัน The Emperor ชาวเมษธาตุไฟ มีไพ่พลังงานไพ่5ถ้วย ความผิดหวัง ความเศร้า ความเสียใจ ถ้วยที่มันล้มไปแล้ว มันลอยร้าว แห่งความรู้สึก มันเจ็บปวดมากในความรู้สึก แต่ในตอนเนี้ยในคนคนหนึ่งก็รู้นะว่าเขาเป็นคนที่ผิด ในตอนเนี้ยเขาจะกลับเข้ามาเหมือนรักษารอยร้าวและบาดแผลในหัวใจนะ มีพลังงานไพ่ Eight of Cups Eight of Cups การเริ่มต้นความรักที่เปี่ยมล้น การมองตะวันด้วยกันอีกครั้งหนึ่ง ในตะวันยามเช้าที่ตื่นมาแล้วมีคุณกับเขา มีเป้าหมายการพูดคุย การที่หวังถึงอนาคตไปพร้อมๆกันนะครับ ของพลังงานในข้อความของเขานะ ขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ Queen of Cup นะเป็นพลังงานไพ่การที่เราอาจจะอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเขาเหมือนเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ก็ยังรู้สึกถึงความรักที่เขามีให้หรือตอนเนี้ยเราก็ยังรักเขาอยู่นะมีพลังงานไพ่ Six of Cup เป็นพลังงานไพ่คนเก่าๆคนเดิมๆหวนกลับหวนคืนกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีคนที่อยากพบเจอมีคนที่อยากมองตามีคนที่อยากเริ่มต้นคิดถึงวันที่คุ้นเคยคิดถึงคนที่คุ้นตาคิดถึงคนที่คุ้นเคยนะมีพลังงานไพ่ใน The Star The Star จักรวาลเขาแหงนมองไปบนแห่งความรู้สึกในตอนเนี้ยเอื้อมเท่าไหร่ก็ยังเอื้อมไม่ถึงเธอคุณทักทีนะเป็นไพ่พลังงานการที่ในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะไขว่คว้าโอกาสที่คุณมอบให้เขาเขาอยากเริ่มต้นกับคุณเขาอยากให้คุณศรัทธาในตัวของเขาในความรักที่คุณกับเขามีร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands นะเส้นทางเดินอีกยาวไกลนะครับเป็นไพ่แห่งการที่กลับมาเคลียร์กันพูดคุยกันแล้วเริ่มต้นกันใหม่นะการพยายามความลังเลการที่วนกลับในความรักเนี่ยอาจจะเป็นการที่คนคนหนึ่งที่วนกลับคนคนหนึ่งที่หวนคืนในความรู้สึกที่รักกันไม่ต้องพยายามมันจะออกมากับความรู้สึกและการกระทำถ้ารักกันจริงจะอยู่ร่วมกันนะมีพลังงานไพ่ The Hanged Man The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจมันเหมือนกับการที่เขาก็ไปต่อไม่ได้เขาเอาคุณออกจากความคิดเขาเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้นะก้าวเหรียญความสดใสความมีเสน่ห์มีพลังงานไพ่ The Lovers ชาวเมถุนลัคนาเมถุนมีพลังงานไพ่ใน Justice นะครับเป็นพลังงานไพ่ความไม่ได้ดังใจดังสิ่งที่เขาหวังไว้ดังสิ่งที่เขาฝันไว้หรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรได้ดังใจกับเราเสมอไปนะมีพลังงานไพ่ The Temperance สายใยที่ผูกพันสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันนะมีพลังงานไพ่ Two of Wands นะการมองไปข้างหน้าในตอนนี้ของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ The World The World คือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดประสบการณ์ทำให้คุณเข้มแข็งประสบการณ์ทำให้คุณเติบโตไปข้างหน้าในตัวของเราเองนะในวันที่เราไม่มีเขาในวันหนึ่งที่เราได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นกงล้อแห่งโชคชะตาทุกสิ่งทุกอย่างมีพบมีเจอมีจากมีลามีผิดหวังมีเศร้าใจมีสมหวังมีพัดภาคแห่งความรู้สึกนะคนที่สัญญากลับมาในความรักในความสัมพันธ์คนที่ใช่ก็จะกลับมาคนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปคู่คนที่สัญญาคู่คนที่ผูกพันคู่คนที่เหมือนคุณกับเขาได้มาพบเจอกันแสงดาวแห่งความรู้สึกที่ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งคำมั่นสัญญาของคนคนหนึ่งที่สัญญากับคุณนะครับของพลังงานในค่ำคืนนี้นะครับหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ